สวัสดีค่ะ วันนี้ครูดิวจะมาสอนนักเรียนอ่านโพสต์สั้นๆนะคะ ที่ครูไปเจอมาจาก Facebook คือครูคิดว่าบางคนเนี่ยนะคะเวลาเรียนภาษาอังกฤษพอเราเห็นโพสต์แบบเนี้ยเรามองภาพรวมๆ แล้วเราก็เห็นภาษาอังกฤษ เราก็อาจจะกลัวที่จะอ่านนะคะเรามองมุมไปแล้วคิดว่าอ่านไปก็ไม่เข้าใจหรอก ครูก็เลยอยากจะมาลองสอนให้ดูเผื่อนักเรียนจะเข้าใจได้บ้าง แล้วก็จะได้กล้าอ่านเห็นภาษาอังกฤษยาวๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้กล้าอ่านมากขึ้นอ่าเราลองมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องดูก่อนว่าบริบทโดยรวมคืออะไรนะคะเห็นภาพแบบนี้มีหมาสีดำๆตัวนี้น่ารักนั่งหน้าเศร้าอยู่เชียนะคะเราเห็นคำว่าอะไรบ้าง sponsor sponsor ใช่ไหมคะเป็น sponsor ที่คนไทยเรียกว่า sponsor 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 ที่อุปถัมภ์ใช่ไหมคะอุปถัมภ์อ่ะเรามาลองค่อยๆอ่านกันว่าเขาเขียนว่ายังไงบ้างนะคะ ที่มาของภาพนี้ก็คืออะไรคะ The Guide Dogs for the Blind Association นะคะ Guide Dog ก็คือหมานำทางนั่นเองใช่ไหมแบบที่เรารู้จักกันคำว่า guide นะคะ guide ที่เราเรียกว่า guide อะ guide dog ก็คือหมานำทางคนตาบอดนั่นเองนะคะ for the blind for the blind ก็แปลว่าคนอ่ะหมานำทางสำหรับผู้พิการทางสายตานะคะ association ก็เป็นสมาคมผู้พิการทางสายตา สมาคมสุนัขนำทางนะคะไม่ใช่ไม่ใช่สมาคมคนตาบอดนะ สมาคมสุนัขนำทางสำหรับผู้ตาบอดนั่นเองนะคะอ่ะลองมาอ่านที่เหลือกันเอ่อเขาบอกว่าไง This summer become part of a very special journey and help Coco transform the life of someone with sight loss. When you sponsor a puppy, you receive regular pup dates and photos, access to your puppy's exclusive Facebook group, a puppy magnet, and much more. ในรูปนะคะก็เขียนว่าอะไร Support people living with sight loss นะคะ support sponsor a puppy sponsor a puppy support people living with sight loss อ่ะนะคะครูอ่านให้หมดละ เราได้ครูก็นักเรียนก็ได้ยินท่วงทำนองของภาษาอังกฤษที่ครูอ่านละว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกัน ค่อยๆแกะกันไปนะคะ This summer this summer ก็คือหน้าร้อนนี้ฤดูร้อนนี้ ทีนี้ก็เห็นมันมีคอมมาใช่ไหมคะเราก็ต้องหยุด พอมีคอมมาปั๊บเราหยุดอ่านนิดนึงนะ เสร็จแล้วก็อ่านต่อ Become part of a very special journey เราอ่านไปแค่นี้ก่อนนะคะ พอเห็น and ปั๊บเนี่ยนักเรียนหยุดหยุดนิดนึง หยุดหายใจนะคะ เขาบอกว่าไง ให้เราเนี่ยมากลายเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่พิเศษมากพิเศษสุดนะคะ a very special journey journey แปลว่าการเดินทาง แต่ฝรั่งเนี่ยเวลาเขาใช้คำว่า journey เนี่ยบางครั้งมันไม่ได้เป็นเขาไม่ได้ชวนเราเดินทางไปไหนนะคะเราต้องเข้าใจว่า a journey เนี่ยมันไม่ใช่การเดินทางไปไหนสักแห่งหนึ่ง แต่มันเป็นการเดินทางเหมือนแบบเป็นทางในชีวิตอะไรเนี่ยฮะนะคะเป็นการเดินทางแบบนี้ มากกว่าที่จะแบบนั่งรถไปจริง ๆ เป็นการเดินทางเรียนรู้อะไรบางอย่างในชีวิตของเรานะคะเวลาเราเห็นคำแบบเนี้ยเวลามันขึ้นด้วย verb มาแบบนี้เราไม่มีประประธานเนี่ยนะคะอยู่ดีๆก็ this summer แล้วก็ comma แล้วก็แล้วก็ become part of a very special journey แบบเนี้ยเขากำลังเชิญชวนเรานะคะเนี่ยถ้ามันเป็น verb เฉยๆมาแบบนี้นักเรียนนะคะมันเป็นการเชิญชวน ไม่ได้บอกว่าใครกำลังทำอะไรนะคะเหมือนกับแบบที่เขาเขียนว่าคลิกที่นี่เบิดดูตรงนี้นะคะคลิกไปที่หน้านั้นอะไรเงี้ยมันเป็นคำสั่งหรือคำเชิญชวนนั่นเองอ่าแล้วเขาบอกว่าไงอีก เดี๋ยวครูลบตรงนี้ออกก่อนอ่านะคะ เสร็จแล้วพอเราจดมาจุดตรงนี้ปั๊บจะมาหยุดเพราะว่ามันมี and พอมัน and เป็นตัวเชื่อมแสดงว่าเขากำลังเริ่มใจความต่อไปนะคะกำลังจะเริ่มใจความใหม่แล้วค่อยอ่านใหม่ and help อ่ะเดี๋ยวนะคะ เป็น highlighter นะ And help Coco transform the life of someone with sight loss นะคะตรงนี้ให้เราอ่านไปทีเดียวเลย และช่วยเห็นไหม and help และช่วยโกโก้ เพราะฉะนั้นโกโก้เนี่ยเราเห็นตัว C เป็นตัวใหญ่ แสดงว่าน่าเป็นชื่อนะคะน่าจะเป็นไอ้เจ้าสุนัขตัวน้อยนี่แหละ ชื่อโกโก้นะคะและมาช่วยโกโก้ transform คำว่า transform เนี่ยแปลว่าเปลี่ยนแปลงนะคะนักเรียนก็ถ้านักเรียนไม่แน่ใจก็ไปหาไปหาไปเปิดดิกหาเอา transform แปลว่าเปลี่ยนแปลง เหมือนหม้อแปลงไฟที่เขาเรียกว่า transformer ค่ะนะคะเห็นไหมมันคือการเปลี่ยนการแปลงอะไรบางอย่างใช่ไหม transform ก็คือเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอะไร เปลี่ยนแปลง the life of someone with sight loss ชีวิตของใครคนหนึ่ง ที่มีอะไรฮะ สูญเสียทางสายตา sight แปลว่าสายตา การเห็นนะคะ sight loss ก็คือผู้สูญเสียการเห็นนั่นเอง อ่า นะคะ เข้าไปก่อนย่อหน้าต่อไป อ่า เดี๋ยวสรุปย่อหน้าแรกก่อน ย่อหน้าแรกเขาบอกว่าไงคะฤดูร้อนนี้ ฤดูร้อนนี้ มาช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่พิเศษสุด ใช่ไหมคะและช่วยโกโก้เปลี่ยนแปลงชีวิตของใครคนหนึ่งที่ สูญเสียสายตาไปนะคะ sight แบบนี้อ่าสายตาสายตาเสียเสียสายตาไป sight loss อ่าย่อหน้าต่อมานะคะ when you sponsor a puppy นะคะเวลาอย่างเงี้ยนักเรียนถ้านักเรียนเห็น puppy เสร็จแล้วสิฝรั่งเขาควรจะมีคอมมาตรงนี้นะคะจริงๆแล้วมันควรจะมีคอมมาตรงนี้แต่เขาไม่ได้เขียนมันก็มันมันก็ไม่เป็นไรแต่เราต้องรู้ว่าจริงๆมันต้องหยุดตรงนี้เพราะอะไรเพราะมันมีประธานเข้ามานะคะมันเริ่มใหม่มันมันเริ่มใหม่มันมันมันมีคำว่า you เข้ามาเป็นประธานละเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันคือมันคือ break นั่นเองนะมันเป็นช่วง break ของประโยค when you ให้อ่านแบบนี้ค่ะ when you sponsor a puppy จบนะคะแล้วก็ you receive คุณก็จะได้รับอะไร you will อันนี้เนี่ยย่อมาจาก will นะคะเนี่ย you receive นักเรียนต้องอ่านต้องทราบว่าทำไมเขาถึงเขียนมีมีตรงนั้นมาด้วยนะคะต้องอ่านมันเป็นทุกอย่างมันมีความหมายหมดนะคะ you receive receive แปลว่าได้รับ regular pupdates อ่าตกลงปกติเราเห็นคำว่า update นี่เนาะ update เฉยๆทำไมอันนี้เขียน pupdates ล่ะนะคะเพราะอะไรเพราะเนี่ยเขาเล่นกับคำไงนะคะเขาเล่นกับคำอย่างคำว่าคือคำว่า puppy เนี่ยมันเป็นลูกหมาใช่ไหมอัปเดตก็คือการอัปเดตใช่ไหมข่าวสารอ่าเอามีมาอัปเดตข่าวสารให้แต่อันเนี้ยเขาเล่นกับคำว่า pupdate เพราะเขาเล่นกับคำว่า puppy นั่นเองมันก็เลยกลายเป็นเราได้รับ pupdates นะคะแทนที่จะรับอัปเดตก็ได้รับ pupdates เขาเขาเล่นเขาเป็นการเล่นคำของภาษาอังกฤษอ่าเมื่อคุณอุปถัมภ์ sponsor ก็อุปถัมภ์ใช่ไหมอุปถัมภ์หมาตัวหนึ่งคุณจะได้รับ regular แปลว่าสม่ำเสมอนะคะได้รับ pupdates อย่างสม่ำเสมอเห็นไหมคะแล้วก็มี and อีกละพอมี and ปั๊บเราก็หยุดนิดนึงมันคือกำลังเป็นส่วนต่อไป and photos นะแล้วก็อะไรคะแล้วก็รูปภาพแล้วก็มีคอมมาเขาก็มีคอมมาแล้วก็ต่อไป access to your puppy's exclusive Facebook group เนี่ยอย่าเพิ่งหยุดอ่านไปต่อให้ไปอันนี้มันเป็นช่วงเดียวกันนะคะมันเป็นช่วงเดียวกันอ่านต่อไปให้มันให้มันเป็นทีเดียวไปเลย access to your puppy's exclusive Facebook group นะแล้วไม่มีคอมมาอีกเราก็หยุด a puppy magnet a puppy magnet เห็นมันมี and อีกแล้วเราก็หยุดนะคะ and much more เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เราจะได้รับมีอะไรบ้างนะคะมาดูกันเมื่อคุณสปอนเซอร์ลูกหมาเนี่ยนะคะ when you sponsor a puppy you receive คุณจะได้รับ regular pup dates ได้รับ pup dates นะคะอัปเดตแบบของลูกหมาโดยสม่ำเสมอแล้วก็รูปภาพ and photos นะคะ photos ก็คือรูปภาพถ่ายนั่นเอง access access คือการเข้าถึงนะคะคือเราจะได้เข้าถึงอะไรฮะจะได้เข้าไปดูอะไร your puppies Exclusive Facebook group ก็คือ Facebook group แบบ exclusive นะคะแบบ exclusive มากเลย อย่างแบบ exclusive มากเป็นพิเศษสุด เป็นแบบ members only อะไรอย่างเงี้ยนะคะคำว่า exclusive exclusive เนี่ยรากรากศัพท์มันมาจากคำว่า exclude exclude แปลว่ากันคนออกไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำว่า exclusive มันแปลว่าเป็นกลุ่มที่จะกันคนออกไป ก็คืออะไรคะ กลุ่มนี้สมาชิกต้องพิเศษจริงๆ เพราะว่าถ้าไม่พิเศษ คือเขาจะกันคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยจะเป็นคนที่สมควรจะได้รับเข้ากลุ่มเท่านั้น มันถึงเป็นคำว่า exclusive ไงใช่ไหมคะคำว่า exclusive เนี่ยมันแปลว่ากีดกันชอบกีดกันคนอื่นนั่นแหละนะคะ มาจากคำว่า exclude ตรงข้ามกับคำว่า include ฮะ include ก็คือรวมเอาไว้ exclude ก็คือกันออกไป exclusive ก็คือเป็นกลุ่มที่กันคนออกไป แต่กันออกไปเพื่อที่ว่าคนในกลุ่มนั้นจะจะได้เป็นเป็นคนที่สมควรต้องอยู่ในกลุ่มจริง ๆ ถึงจะอยู่ได้ เห็นไหมคะ exclusive offer อะไรอย่างเงี้ยที่เวลานักเรียนเห็นคำว่า exclusive ให้นักเรียนเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นคำนี้นะคะคืออะไรคะ ได้รับ access การเข้าถึง Facebook Group นะคะอันนี้แปลย้อนกลับไป Facebook Group ที่สุดพิเศษของสุนัขของคุณ สุนัขที่เราอุปถัมภ์นั่นเองนะคะ ได้อะไรอีก a puppy magnet magnet แปลว่าแม่เหล็ก แม่เหล็กแบบเอาไว้ติดตู้เย็นอะนักเรียนเวลาครูเห็น magnet ครูจะเขาเขาจะเอาไว้ติดตู้เย็น เพราะว่าตู้เย็นนี่เป็นอะไรที่มันเป็นเหล็ก แล้วมันก็อยู่ในกลางใจบ้านใช่ไหมเอออยู่ใจกลางบ้านอ่ะเราก็เห็นกันบ่อยๆ and much more and much more ก็คือและอื่นๆอีกมากมายอ่าได้หลายอย่างเลยนะคะ ถ้าใครมาเป็นถ้าใครมาเป็นผู้อุปถัมภ์สุนัข แล้วอันนี้เขาเขียนว่าอะไร sponsor puppy ก็คืออุปถัมภ์ลูกหมาวันนี้อ่าเขาไม่ได้เขียนว่าวันนี้นะคะอุปถัมภ์ลูกหมานะ แล้วก็อะไรคะ ถ้าคุณทำอย่างนั้นคุณจะ support people living with sight loss นะคะเพื่อที่จะ support เพื่อที่จะสนับสนุนส่งเสริมผู้คนที่ต้องอาศัยอยู่กับอะไรคะ กับความพิการ ความพิการทางการเห็นนั่นเอง sight loss การสูญเสียนะคะ loss แปลว่าสูญเสีย sight แปลว่าการเห็น sight loss ก็แปลว่า การสูญเสียการเห็นนั่นเองนะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจแล้วนะคะ ลองหัดอ่านเอาดูใหม่ แล้วก็จับจังหวะเอานักเรียน จับจังหวะให้ได้ว่าจะมันจะต้องเบรกตรงไหนนะค่อยค่อยๆแกะไป อย่ากลัวภาษาอังกฤษนะคะ เวลาเห็นอะไรยาวๆแบบนี้อย่าไปกลัว อย่าไปคิดว่าคนอื่นเขาอ่านได้แต่เราอ่านไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ บางครั้งมันไม่ได้ยากอะไรเลย มันไม่ได้ยากอะไรจะค่อยๆแกะไปนะคะ แต่เราจะต้องมีหลักอะไรบางอย่าง อ่า แค่นั้นเอง ก็ค่อยฝึกกันไป